สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ นี่คือวิธีการส่ายข้าวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาน้ำใส่ทาที่กระด้งนะครับ เอามือลูบนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาข้าวมาใส่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ บีบีนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิข้าวนะครับ และก็ไม่ให้มันเป็นเมือกด้วยนะครับนี่ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสามารถเอามือจับช่วยได้นะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะครับ นี่ครับการส่ายข้าว ปึ๊บอย่างนี้นะครับ พอเขาทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะ ทำให้เป็นวงกลมครับแล้วใส่ในกระติบนะครับ นี่ครับเริ่มทำนะครับนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ